อาการชาปลายมือปลายเท้านะครับสามารถเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุด้วยกันนะครับไม่ว่าจากการนั่งทำงานการใช้ชีวิตประจำวัน หรือว่ามีอีกสาเหตุหนึ่งนะครับนั่นก็คือมีค่าระดับน้ำตาลในกระแสเลือดที่สูงทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนทำให้มีอาการชาปลายมือปลายเท้าทำให้ประสาทตาของเราเนี่ยเกิดอาการพร่ามัว ดังนั้นใช้สมุนไพรที่มาดูแลส่งเสริมสุขภาพได้นะครับก็คือผักเชียงดานะครับผักเชียงดาเนี่ยจะมีสาร gymnemic acid ก็คือจะออกฤทธิ์ที่กระตุ้นเบต้าเซลล์ที่ตับอ่อนให้ผลิตอินซูลินออกมามากขึ้น ก็สามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดได้นะครับหรือว่ามีมะระขี้นกนะครับซึ่งมะระขี้นกเนี่ยจะมีสารคาแรนติน คือจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นอินซูลินให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับมีอบเชยนะครับหรือว่า cinnamon นะครับจะมีสารสำคัญกลุ่ม เอ็ม เอช ซี พี ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยก็จะกระตุ้นอินซูลินเช่นเดียวกัน ตัวสุดท้ายเลยก็คือจะเป็นมะรุม ซึ่งก็คือจะออกฤทธิ์ในเรื่องของการช่วยให้เลือดเนี่ยไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น ใครที่มีค่าระดับน้ำตาลในกระแสเลือดที่สูง สามารถเลือกใช้นะครับสมุนไพรทั้ง สี่ ตัวมาส่งเสริมดูแลสุขภาพได้ ดังเช่นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร nuriv Gymnema นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่รวบรวมสารสกัดสมุนไพรทั้ง สี่ ชนิด ที่จะช่วยในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดนะครับช่วยฟื้นฟูการไหลเวียนเลือดของร่างกายนะครับทำให้ช่วยลดอาการชาปลายมือปลายเท้าลดอาการตาพร่ามัวได้นะครับ